เรื่องเปลี่ยนแปลงตนเพราะนึกถึงคนอื่น มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบกว่าๆ ท่าทางร่างกายของเขานั้นโทรมมาก เขาได้ไปโรงพยาบาลเพื่อรักษา หมอบอกว่าเขาเป็นเบาหวานกำเริบ น้ำตาลสูงมาก สูงถึงเจ็ดร้อย คนปกติน้ำตาลจะอยู่ในระดับหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบก็เรียกได้ว่าเบาหวานแล้ว พอเขาทราบผล เขาก็เกิดอาการซึม พูดไม่รู้เรื่อง สงสัยที่บ้านพามา ต่อมาผ่านไปไม่กี่เดือน หมอเจอคนไข้รายนี้อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเขานั้นผิดรูปจากเดิมไปมากทีเดียว ผลการตรวจน้ำตาล เหลือแค่เก้าสิบกว่า ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน จากเจ็ดร้อยเหลือเก้าสิบร่างกายที่เคยอ้วนตอนนี้กลายเป็นเพรียวลมทีเดียว และที่สำคัญก็คือว่าเขามีกล้ามเนื้อต้นแขนเป็นมัดๆ หมอก็เลยแปลกใจถามว่าไปทำอะไรมา เขาบอกว่าก็ทำตามที่หมอแนะนำนั่นแหละ มีการกินยาควบคุมอาหาร อาหารที่มีน้ำตาลก็พยายามจะเลี่ยงเสีย แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งยกน้ำหนัก หรืออื่นๆอีก รวมทั้งการบริหารจิตใจอีกด้วย เรื่องนี้สำคัญ เพราะการบริหารจิตจะทำให้ความเครียดลดลงทีเดียว เพราะเมื่อเครียดแล้วเนี่ย ก็จะมักกินน้ำตาลเยอะมาก กินขนมมาก กินไอติมมาก เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่กินเพราะความเครียดทั้งนั้น พอกินของหวานเข้าไปแล้วก็จะหายเครียดนิดหนึ่ง แต่ชายคนนี้เขาหันมาฝึกทำสมาธิแทน แล้วก็มีการตั้งนาฬิกาเอาไว้อีกด้วยว่า ตอนนี้ได้เวลาออกกำลังกายแล้วนะ ได้เวลากินยาแล้วนะ หรือได้เวลาบริหารจิตใจแล้ว หมอก็ยังไม่หายสงสัย เพราะมีหลายๆคนที่ทำอย่างนี้ตอนใหม่ๆ แต่พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า ก็เลิกทำ แต่ว่าชายผู้นี้ทำแบบนี้แบบต่อเนื่องเลยทีเดียว เห็นได้จากร่างกายที่เปลี่ยนไป และน้ำตาลในเลือดที่ลดลงแบบผิดรูปไปเลย เขาได้บอกว่าก็ผมมีการวางแผนระยะยาว เดือนนี้เดือนหน้า เดือนนั้นจะทำอะไรอย่างไร เขาตั้งใจหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่า เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนน้ำตาลจะลดไปเท่าไหร่ ผ่านไปสองเดือนน้ำตาลจะลดไปเท่าไหร่ เขาเขียนแผนการระยะยาวไว้ที่ปฏิทิน แล้วก็มีแผนระยะสั้นอีก คือในแต่ละวันนั้นจะทำอะไรบ้าง เขาจะเขียนเอาไว้ด้วยความละเอียดถี่ถ้วน พอตื่นนอนตอนเช้ากี่โมง ออกกำลังกายกี่โมง จะวิ่งกี่โมง มีการวางแผนระยะสั้นในแต่ละวันไว้ เขาทำตารางเวลาไว้อย่างละเอียด และที่สำคัญก็คือว่าใกล้ๆกับปฏิทินนั้น หรือใต้ปฏิทินที่เขาเขียนตารางเวลาต่างๆไว้นั้น เขาจะมีกรอบรูปของภรรยาและลูกสาววางเอาไว้อีกด้วย เป็นภาพรอยยิ้มของทั้งสองคนที่มีรอยยิ้มสดใส เวลามาดูแผนที่วางไว้นั้น ก็จะเห็นใบหน้าของคนทั้งสองนี้ยิ้มให้เสมอ เขาก็เลยมีกำลังใจ อยากที่จะทำให้ทั้งสองคนนี้ได้ยิ้มตลอดไปแบบนี้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกชนิดหนึ่ง จริงๆแล้ว หลายๆคนเวลาป่วยก็อยากที่จะต้องหาย แล้วก็รู้ว่าควรที่จะทำอย่างไร แต่ก็ไม่มีการวางแผน หรือถึงวางแผนแล้วก็ไม่ได้ทำ เพราะขาดวินัยในตัวตนเอง รักษาวินัยไม่ได้อย่างต่อเนื่อง แต่วินัยจะเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่ง ก็เพราะว่าเขานั้นมีกำลังใจอยู่ด้วย กำลังใจเกิดจากการที่นึกถึงผู้อื่น การที่นึกถึงผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ตัวของคนเรานั้นมีเรี่ยวแรงดีขึ้น ในการที่จะทำในสิ่งที่ขัดกับกิเลสตัวเอง กิเลสนั้นมีกำลังมาก เบาหวานก็เกิดจากกิเลสคือความอยากก็ว่าได้ อยากสบาย อยากกินของอร่อยๆ อยากกินของตามใจปาก และหลายคนพยายามสู้กับกิเลส แต่สู้ไม่ไหว รวมทั้งการติดในสิ่งที่เป็นสิ่งเสพติดอีกมากมายอีกด้วย แต่พอมีคนอื่นให้ต้องนึกถึง โดยเฉพาะคนที่ให้กำลังใจ คนที่ให้ความรักกับเรา ก็เกิดเป็นแรงกำลังใจ เกิดเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้กับกิเลสนั้นๆ ไม่ทำตามใจกิเลส เกิดมีความอดทนขึ้นมาทันที มีหลายๆคนติดบุหรี่ หมอก็เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเลิกสักที ก็ยังสูบบุหรี่อยู่นั่นแหละ กระทั่งวันหนึ่งเขาเห็นลูกของตนเองยังเด็กอยู่ อายุไม่ถึงสิบขวบ แอบไปสูบบุหรี่ คุณพ่อได้เห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจเลิกทันที พ่อรู้เลยว่าที่ลูกแอบสูบบุหรี่ก็เพราะว่าเห็นแบบอย่างจากพ่อนี่แหละ พ่อนั้นอยากจะให้ลูกเลิกบุหรี่หรือไม่แต่ต้องเลยนั้น เพราะรู้ว่าบุหรี่ไม่ดี แต่ตัวเองเลิกไม่ได้ อยากจะให้ลูกเลิกบุหรี่ หรือไกลจากบุหรี่ แต่ตัวเองเลิกไม่ได้นี่สิ แต่พอเห็นลูกของตนเองสูบบุหรี่ขึ้นมา เพราะมีพ่อเป็นแบบอย่าง ก็เลยตัดสินใจเลิกทันที บางคนเป็นมืออาชีพที่ว่ามีอาชีพที่เสี่ยงมาก แต่พอมีครอบครัวมีลูกแล้ว เขาเลิกทันที มืออาชีพที่ว่าเสี่ยงที่สุดนั้น เขาเลิกเพราะว่ารักในครอบครัวของเขา อยากให้ตัวเองมีอายุที่ยืนยาวต่อไป เพราะถ้าตัวเองอายุสั้น ลูกก็จะลำบาก ครอบครัวก็จะลำบากตามไปด้วย และอาชีพเสี่ยงๆต่างๆนั้น ก็เสี่ยงอยู่แล้วใครบอกก็ไม่เลิกพระบอกก็ไม่เลิกเพราะเงินมันดีไงรายได้ดีแต่พอตนเองมีลูกมีเมียแล้วเขาก็เลิกได้เพราะเห็นแก่ลูกแก่ภรรยา บางคนติดสุราเรื้อรังก็เหมือนกัน แต่พอมีลูกมีเมียเข้าก็เลิกสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาดแบบหักดิบก็มี เพราะไม่อยากให้ลูกกำพร้าพ่อได้เร็วไม่อยากให้ภรรยากลายเป็นแม่ม่ายนั่นเอง พอนึกถึงคนอื่นเท่านั้นก็ทำให้คนคนนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้กับกิเลสของตนแต่บางคนก็อาจจะไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่อาจจะมีสิ่งอื่นที่สูงกว่านั้นใหญ่กว่านั้นเช่น มีประเทศชาติอันนี้ก็ทำให้บางคนนั้นยอมเสียสละชีวิตตัวเองได้ คนเรานั้นรักตัวกลัวตายกันทุกคนแต่พอนึกประเทศชาติก็ต้องยอมที่จะเสียสละชีวิตตัวเองได้ แม้ว่า จะรักครอบครัวรักลูกรักเมียปานใดแต่ถ้าหากว่าชาติกำลังเดือดร้อนก็ต้องยอมที่จะเสี่ยงเพราะว่าเป็นอาชีพแม้เขาจะรู้ว่าทำไป ลูกเมียนั้นต้องลำบากแน่ลูกจะเป็นกำพร้าเมียก็จะเป็นม่าย แต่เพื่อชาติของเรา อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีสิ่งอื่นที่อาจจะดีกว่านั้นก็ได้ที่คนเราควรจะนำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ระลึกนึกถึงไว้เสมอ นั่นก็คือธรรมะ เพราะว่าธรรมะนั้นจะทำให้ตัวเรามั่นคงอยู่ในความดี และยกจิตอยู่เหนือสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติศาสนาภาษาเชื้อชาติเพราะตราบใดที่เรายังมีอะไรที่ยังติดสมมุติกันอยู่ ก็จะมีการแบ่งเขาแบ่งเรา มีความรักพรรคพวกเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งตามเส้นแบ่งของสมมุตินั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นชาติไม่ว่าจะเป็นศาสนาภาษา แต่ถ้าเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง มนุษย์เราล้วนเป็นเพื่อนกันทั้งหมดนี่แหละ และไม่ใช่เพียงแค่มนุษย์เท่านั้นมีเมตตามีความห่วงใยแม้กระทั่งกับสัตว์ด้วยกัน และอาจจะรวมไปถึงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอีกด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระธรรมที่เคารพพระพุทธองค์พิจารณาดูแล้วว่ามนุษย์นั้น ต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวสิ่งที่ควรเคารพ พระพุทธองค์ก็ดูแล้วว่ามีอะไรที่จะเคารพได้บ้างระลึกนึกถึงได้บ้าง ก็มองไม่เห็น ก็มีแต่ธรรมะนี่แหละ พวกเรานั้นก็อาจจะยังมีครูบาอาจารย์เป็นที่เคารพ เป็นที่ยึดเหนี่ยวมีพ่อมีแม่มีประเทศชาติ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ไม่เที่ยง พ่อแม่นั้นสักวันหนึ่งก็ต้องจากเราไป เมียลูกแม้ว่าเมียจะดีแค่ไหนสุดท้ายเมียก็ต้องจากเราไปได้ หรือถ้าหากว่าเราจากไปก่อนเมียนั้นก็เกิดความห่วงหาอะไร เผลอๆอาจตายไปแบบไม่สงบ ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่เคารพ ที่ระลึกนึกถึงได้ประเสริฐเท่ากับธรรมะ ธรรมะนั้นทำให้บางครั้งคนเรายอมเสียสละชีวิตได้เช่นพระโพธิสัตว์ยอมสละชีวิตเพื่อธรรมะ แม้จะเป็นการสละชีวิตเพื่อต่อชีวิตของสัตว์ เช่น ลูกเสือเพื่อป้องกันไม่ให้แม่เสือกินลูกเสือซึ่งจะเป็นบาปกรรม พระโพธิสัตว์ก็ยอมโยนตัวเองตกลงไปในหน้าผา เพื่อให้เป็นอาหารของแม่เสือที่หิวโหยนั้นจะได้ไม่กินลูกเสือ เพราะพระองค์นึกถึงพระธรรม เพราะฉะนั้นการนึกถึงพระธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้ยึดเหนี่ยวในพระธรรมมาก อย่างน้อย ก็ให้มีคนอื่นให้เป็นที่ระลึกนึกถึงเอาไว้บ้างอย่างผู้ชายคนแรกนั้น เพียงแค่นึกถึงลูกนึกถึงภรรยา เห็นรอยยิ้มของลูกและภรรยา ก็ทำให้ตนนั้นมีกำลังใจที่จะฝึกฝนตนเอง ทำสมาธิภาวนาคุมอาหาร บางทีตัวเราเองยังทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะเราอาจจะไม่มีกำลังใจในการที่จะฝึกฝนตนเองมากเท่ากับผู้ชายคนนั้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อย การนึกถึงผู้อื่นก็ทำให้ตัวเราสามารถจะดูแลตนเองได้ดี เอาชนะกิเลสได้ก็ถือได้ว่า เป็นอุบายหรือว่าตัวช่วยที่มีความสำคัญมากกับผู้คนโดยทั่วไปนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ